ระหว่าง Ora Good Cat กับ MG ZS EV ใครมันจะดีกว่ากัน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบว่าแต่ละตัวนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้าง เราจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ มาเริ่มแรกเลยดีกว่าครับ ในด้านของหน้าตานะครับ ทั้งสองนะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจน มีความโดดเด่นของแบรนด์ใครแบรนด์มันเลยครับ ทาง Ora Good Cat ก็จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากกว่าเยอะเลยครับ ในส่วนของ MG ก็จะดูสปอร์ตกว่าครับผมอันนี้นะครับก็ต้องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แล้วเสริมอีกนิดนึงนะครับ ใน MG ZS EV จะมีหลังคาซันรูฟให้ด้วย ส่วนใน Ora Good Cat จะไม่มีนะครับ ในด้านภายในของ Ora Good Cat จะดูสวยกว่านะครับ เพราะว่าจะมีสีสันหลายแบบ มีสีสันตัดกันหลายแบบมากกว่าด้วยครับ ใน MG ZS EV ก็จะมีเป็นสีเดียวเลยต่อไปเป็นด้านมิติตัวถังของทั้งคู่นะครับ Ora Good Cat มีความยาว ความกว้าง และความสูง ส่วน MG ZS EV จะมีความยาวอยู่ที่กว้างและสูง เห็นอะไรไหมครับ ทั้งสองตัวเมื่อเทียบกันเป็นตัวเลขนะครับ ใน MG ZS EV จะใหญ่กว่าในทุกมิติ ในส่วนต่อไปเป็นด้านของกำลังพละกำลังแล้วกันนะครับ Ora Good Cat มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงห้าสิบ นะครับ เขาเคลมไว้อยู่ที่ สามจุดแปด วินาที ความเร็ว top speed หรือว่าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถนะครับจะมีแบตที่เป็นความจุ สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ถึง สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร และ ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรเลยครับ เยอะมากๆเลย และในตัวนี้ยังใส่ระบบที่เป็น Autopilot ขับเคลื่อนอัตโนมัติมาให้ด้วย แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าได้ถึงเลเวลไหน เรามาต่อกันที่ MG ZS EV ดีกว่าครับ ตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตรงนี้จะเห็นได้ว่าแรงม้าและแรงบิดจะสูงกว่าของ Ora เนาะ ศูนย์ถึงห้าสิบ ของเขาจะเคลมไว้ที่ สามจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตัวรถจะมีแบตที่เป็นความจุ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร อันนี้ก็เห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับ Ora ก็ไกลกว่าเยอะพอสมควรเลยครับ และใน MG ZS ก็จะมีระบบที่เป็น Autopilot เหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงระบบความปลอดภัยในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าทาง Ora Good Cat นั้นยังมีข้อมูลไม่แน่นอนนะครับ ต้องรอให้เข้ามาก่อน จุดนี้นะครับผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับ ว่าข้อดีของแต่ละตัวมันคืออะไร ข้อดีของ Ora Good Cat นะครับ ที่เด่นกว่าที่เห็นเลยก็คือมันมีความน่ารักกว่านะครับ ดูสวยงาม ภายในก็ดูดีน่าซื้อเลยนะครับ ระยะทางที่มันไกลกว่าเยอะมาก อันนี้นี่คือจุดเด่นสุดๆเลยครับ และข้อสุดท้ายคือราคาถูกกว่าในจีนนะครับ ตัวนี้ขายถูกกว่าใน ZS EV ด้วย แล้วมาไทย แล้วก็เปิดตลาดใหม่ด้วย ผมว่ายังไงก็ต้องถูกกว่าหลายแสนเลยเหมือนกันนะครับ แล้วใน MG ZS EV ได้มีอะไรที่เด่นกว่า Ora Good Cat บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ทรงเขาก็จะดูเป็นลุคที่สปอร์ตกว่านะครับ ขนาดรถก็จะมีขนาดกว้างใหญ่กว่า แล้วก็มีหลังคาซันรูฟด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดขายของเขาเหมือนกัน แล้วรถก็จะมีความแรงกว่านะครับ จุดชาร์จไฟ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย จุดชาร์จไฟของเขาตอนนี้มี สามร้อย แห่งเลยครับ แต่ปีนี้เขายังเพิ่มอีก ห้าร้อย แห่ง โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของแต่ละค่ายนะครับ อันนี้ทาง Ora Good Cat หรือทาง Great Wall Motors ก็ต้องทำการตลาดในด้านพวกจุดชาร์จเพิ่มนะครับ อันนี้เพื่อนๆนะครับ ชอบรถรุ่นไหนกันนะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วก็ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบเพราะอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ ส่วนในด้านของราคานะครับ ราคาเจ้าตัว MG ZS อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ผมว่าน่าจะลดเร็วๆนี้แหละ ลดเป็นแสนหรือถึง สองแสน แน่นอน ในราคาของ Ora Good Cat ตอนนี้ยังไม่มีราคาเป็นที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอเปิดตัวก่อน แต่แน่นอนก็คือยังไงก็ต้องถูกกว่า MG ZS ตอนนี้แน่นอนครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลยครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ